ไปมอป่ะ อ๋อไม่นี่ว่าเลเซอร์ offlane เหรอ เจอเวทคิงแครี่โอเค อาบาเอาไปก็ทำที่อะไรไม่ได้เลยอาบา เจออารวาส ไม่มันเวล2กูเวล1ว่ะงงว่ะ กูตาย มานาไม่พอ กู reset แค่นั้นแหละเดี๋ยวกูมาใหม่ เย้เท่ ไอ้เหี้ยกิ้ง โอ้โห ตามคำเดียวเลย ถ้ากูได้จะมีคนบ้ามาไหม สวย
The enemy attacks your middle tower.
โหโดนตันกู มึงไม่ช็อตวะ ไอสัตว์
The enemy attacks your middle tower. Your top tower has been overcome.
กูตาย กูกะโล กูอึดกูอึดกูเด้ง เฮีย ถ้ามานากูมีแม่งตายห่าไปนานแล้ว เฮ้ย
Middle tower is under
กูเด้งเหรอ
multiple.
พอเก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง นี่ โอ้โหวิเดียว พุกมาก่อน ไม่นะ มึงกำลังจะตายกันหมด ไอ้เหี้ยมึงโดนไอ้เหี้ยเวทจริงกระแป่งหมานี่ค่ะ ก้มสองสวยจัด กูเชื่อสภาพไอ้สัตว์ ไม่มีเหี้ยเลยรองเท้ารีมานานเดียวเหี้ยกูกดแม่งเป็นขี้เกิดแล้วสรุปมันแย่ตรงที่ support เราเสือกเป็นคิงกับไอ้เหี้ยเนี่ยมัน ทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ได้จะ blame หรอกนะแต่ มึงทำอะไรไม่ได้อะเพื่อน เยสเยสเยสลาก ขีบลากขีบ
The enemy's middle tower passes into history.
ใจมึงยัง พอใจมึงไหม
The enemy attacks your bottom tower.
เชื่อใจ เพื่อนอย่าทำเพื่อนกูโอเคจีจี มาแล้วไม่ต้องถามมันจะดูดใคร รู้ใช่ไหมว่าเธอจะดูดใคร มึงต้องตามกูอยู่แล้ว มึงต้องไม่ปล่อยกู มา ไอ้เหี้ยจริงแล้วเอามั่วซั่วไปหมดมั่วซั่วข้าวยำ
The enemy
มั่วซั่วข้าวยำ
สวัสดีครับผมติดตามมาจากยูทูบครับพี่มูฮัมหมัดอารี
ครับผมครับ เฮ้ย
is under attack.
ถอยเถอะไอ้เหี้ยฝืนไปน้องสวัสดีครับติดตามยูทูบครับพี่มูฮัมหมัดอาลี what the fuck สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมเล่นฮีโร่ตัวใหญ่คำถามยากเลยทีนี้
Tower faces a terrible test.
วิลลันยัดแม่
Your top tower is under attack.
ต้องรอลีน่าแบ็คคิงอุ้ย งามเลยนะ แม่ สัตว์เอ้ยมองไม่เห็นเหี้ยทั้งแบบเลยสัตว์ ปล่อยแล้ววะ มึงไม่ซอยตะกี้นี่วะ เออก็ขวดวะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเฮียมันแจกเฮียนี่เรื่อยๆเลยเหรอ อ้าว กูมา มึงโดนอุ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย เอาบัวมาจะฟักเกอร์ อาลีกูมาเพื่อน ไปแล้วจ้า หยุดมากๆ เหี้ยแม่ง ใช้พลังกูเยอะไปวะ
สวัสดีครับพ่อหนุ่มสตูล
สวัสดีครับโดนไล่ติดไปเรื่อยๆเลยว่ะไอ้เหี้ย แม่งเก็บงานนี่หว่า ไปไหนล่ะยัดแม่มานี่ ไปไหนไรสัตว์ ชนะไหมไม่รู้กูปากดีไปแล้วกูหลุด นั่นแหละ แค่นั้นแหละ เห็นแล้วขึ้น เฮียเจอเลนบูเชอร์ทับห้าหน่อยทำเก๊กแพ้ก็เตือนกูด้วยกันให้กูกดออกอ่ะกูออกเกมเลย เอาแล้ว กูกวนตีนแม่งซะเยอะด้วยไอ้สัตว์แต่ช่างแม่งน้ำตีน พี่ดีมาลงเล่นแหลก เอาแล้วไงเอาแล้วไงปุ๊บ ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ย แค่นั้นแหละไอ้สัตว์กูมีเพื่อน เฮียเดนดี้อยู่ฝั่งกู อ้าว แล้วเยลีน่าเป็นที่อะไรตายถอยไปถอยไปถอยไปกูมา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 
เสียวไหมตอนพัดเลีย
มึงไปไหนไอ้สัตว์ 1 2 3ปัง โอเค แยกย้าย แย่ละ แต่ไม่เป็นไรนะ กูไหวมึงมาเหอะ4-1ไอ้สัตว์มา เข้ามา ไอ้เหี้ยแม่งดูดเลือด มึง ทำอะไรกันเย็ดแม่ เหี้ยเครียดเลยว่ะ ลุกขึ้นยืนละไอ้สัตว์ นี่มึงทำเหี้ยอะไรกันวะทีม มึงก็เห็นอยู่ว่ากูล่อ skill ไปแล้วยังจะเข้าไปตายกัน งูบัดซบ ไปเลยไอ้สัตว์หยุดตายที ที่ชนะบอลมึงไม่ได้เก่งเว้ยเพราะกูแบกแค่นั้นแหละอย่าหลงเข้าใจผิดทีกูขอร้อง
รอซอขัดแป้นรอวงในบอกมา
ไป อุ้ยโอ้โหกลัวดึงเพราะความกลัว40วิเลยเฮียกูแพ้ละโอ้บัดตบไอ้สัตว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหว แต่ละแตกหมดทุกบ้านแล้ว ไอ้ลีน่าตายก่อนดิตัว damage เสือกเข้าไปโดน ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา มาดิ อยู่ไหนอะ ไป มันกระเจิงแล้วมันกระเจิงแล้วเสียขวัญแล้ว ตายหมด
จะสบายได้ไงครับเต้ยเข้าไปแล้วเจอเจ้าถิ่นมันบอกว่านี่ที่มึงเข้ามาทำไม
เร็ว อุ้ย สัตว์แล้วมึงไม่กัดอีกฝั่งวะ มันเสียขวัญหมดแล้ว อือ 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 power shot หนึ่งที มาดิ มาดิ มา เฮ้ยกูโดนจูงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแย่กูโดนจูง ไอ้สัตว์มันมีลิงเคนไอ้เหี้ยกูโดนแม่ง solo queue ตากูจะบอดยกไม่ได้จับพ่อมึงอ่ะมันลิงเคนไอ้สัตว์เห็นไหมเนี่ย แม่กูขึ้นเลยโกรธแล้ว ทำไงดีวะ ออกอะไรแก้ลิงเคนดีวะ จริงๆกูแค่ Black King Bar แล้วกูก็เดินไถก็อาจจะชนะแล้วนะลิงเคนมันไม่ใช่หน้าที่กูเลยเว้ยเหี้ยจริงพ่อมึงไอ้สัตว์ skill ลงพื้น4 skill ให้กูปลดลิง3 skill ให้กูปลดลิงเคน เดกอนได้ดูดเลือดด้วย เหี้ยกูเปิดศึกกับใครไม่รู้ว่ะเพื่อน กูแพ้ไม่ได้แล้วตอนนี้ สวยเก็บ
ออกของปลดครับ ง่ายๆเหมือนที่พี่เต้ยใช้2 นิ้วปลดชั้นในน้องๆ
เหี้ย no picture แล้วเกิน ดีหน้าวับกลาง ไอ้ขิงมันทำอะไรของแม่งวะปวดหัววะมหัศจรรย์มนุษย์ไอ้เหี้ยมาแล้วมันมาแล้วกูตายไอ้เหี้ยขิง กูนึกว่าจะมีลิงเก้นแบ็คคิงบาร์แบบว่ายืนซอยได้กดไปดูเทพมันมึงดูของมาที่มันจะยืนซอยป้อมมีอยู่สองเซ็ง ไอ้สัตว์ มันยอมตายเพื่อทีมกลับแต่เลยไล่เหี้ยแล้วแม่งเสียเจมด้วย ซาตานิกเหรอมึงซาตานิกเหรอ ตีกูที นั่นแหละ ไหนได้สัตว์มึงมานี่ นี่ไงมึงมานี่มึงอะมานี่ ดันที push fuck motherfucker ไอ้เหี้ยตัวที่บอกว่าเอ็นนะกูจะบอกให้แม่งเดฟสุดใจไอ้เหี้ยน่ะ มึงดูดิเอ็น
เท่งชิบหายแบกเกินไปครับวินรัน
โอ้ยเหี้ยชมวินรันตากูจะบอด เอ็นเหี้ยอะไรอย่ามาปัญญาอ่อนนะ โล HP กูโล HP ไปได้ตัดเรื่องพวกมึงเพื่อฟาร์มของเทียสีให้กูที่พวกอ่อน ไอ้เหี้ยนี่ไม่ออกลิงเคนนะเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยคนบอกให้เอ็นเหี้ยนิกเย็ดแม่เฮ้ยเธอหลุดว่ะโอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องปึ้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 งไอ้สัตว์ ลิงเคนไม่ออก อ้าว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  อ้าว อ้าวงี้ผมว่าแย่ดีผมแย่ ผมแย่ผมแย่ เย็นบายแบ็กรอกูรอกู ตัดคีไว้เหี้ยนี่มีสติสัตว์ ไอ้เหี้ยที่แม่งข้างแล้วแต่ไม่มีคีป เอ๊ะกูฆ่าแพงโกเลียให้ก่อนแม่ไม่ไหวปะ มันยืนดมไข่แน่เลยตรงนี้ ปับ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 ปล่อยได้ อ๋อเวทคิงอากามันยังกิ้งได้เหี้ยซวยจัด ทำไงอะ กูชิวไปกี่ทีแล้วว่าน่าจะมีกูอะไม่ชิวอยู่คนเดียวพิมพ์ชิวไป3 ทีแล้ว <laughs> กูก็ว่างั้นเหรอ เหี้ยพิมพ์ให้คนอื่นชิวให้รุนเพื่อน ไปไหนเลยตัดปับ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  อือ อือ อือเฮียโกง สองชีวิต สบาย solo queue แค่นั้นแหละ ไม่ไหวว่ะกูดูทรงแล้ว โอ้โหฟิลิเวเจอร์เฟดเวทจริง ตายหาหมด มัวแต่ลังเลว่าจะถอยหรือเปล่า For you อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงแรงจังวะ เอาได้ ได้คือได้ สวย ตากูจะบอด แดกมันเถอะ ไข่รอบ สวย งามแต้แต้เลนบนจะแตก น้องเอกออกไปแล้วเอาสรุปน้องเอกเหรอ ไอเวทยิงคือน้องเอกเหรอเดี๋ยวมันก็บายแบ็กไอ้เหี้ยฝั่งไออีกฝั่งอ่ะ แล้วก็สอง รอมัน มึงแน่ใจเหรอวะ นี่ไงสัตว์เพื่อ โอ้โหโดนแบด เหี้ยตากูจะบอด อะไรเพื่อน มึงมีบายมึงมีบายอยู่ ชิวชิวชิว เหี้ยคิงทำทางไว้แล้ว มาแล้ว คิงเคน มึงรีบบ่ายทำไมวะกูไม่เข้าใจเลย ไอ้เฮีย อุ้ยโอ้รุ่นปาฏิหาริย์นี่แหละไอ้สัส สองสาม มึงกินกูเหรอโอ้โหไอ้ควาย โอ้โห แต่เสือกแดกกูเข้าไปกูชนะกูชนะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนไปดีโดนไปดี ไอ้เหี้ยแม่งแดกกูเข้าไปติ๊บไม่ได้แล้วน้องหมดโควต้าโหเหี้ยบุชเชอร์ช็อตปาฏิหาริย์ ตากูจะบอด มึงเล่นดีแล้วเกมนะค่า18ตาย12แต่ซวยมาไหนที่มึงมาเจอกู กำลังใจเล็กน้อยเก่งแล้วตบเป็นขี้เดี๋ยวล่างฝั่งนู้นก็งงทำอะไรไม่รู้เพื่อนแบกยับใครถ้าแพ้จะฮาไม่ฮาหรอกแพ้ไม่ได้แพ้กูก็แย่ดิ